ไปกราบพระใหญ่กับไปตีระฆัง ครับ ตามมาเลยครับ อ่ะ นี่ครับตากล้องจะถ่ายรูปภาพนิ่งให้ผม พี่แม็กนี่เอง
เออ อ่อนตีนนะแบบนี้
เดินขอบขอบก็จะมีค่าเท่ากันนะละ อันนี้มันจะนี่มันจะมีร่มอยู่มาร์ทแมน ครับ
เขาทำร่มให้อยู่
อืม ถูกไหมครับ
ไข่หนุนอ๋อแม่ไปไหนล่ะ
แล้วเป็นภาพนิ่งให้หน่อยได้ อันนี้มันจะเป็นไรไป
อืม
หามุมไหนสวยๆก็เอารถ โอ้ของใหญ่ด้วยนะ เอ้าแม่เข้าไปนี่ก่อนเหรอ เอาไปกราบนี่ก่อนปะ
ไหนแม่อยู่ไหน
อันนี้นู่น